สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมารีวิว Lucky Neko นะคะ ก็คือ Neko นำโชคก็คือ แมวเมียวแมวเหมียวแมวเหมียวของเรานะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวมานะคะ เป็นเกมแบบ ง่ายๆ สบายๆนะคะ คือเล่นแบบ ไม่ยาก นะคะ เป็นการรีวิวแบบกรุบ กรุบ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 นะคะ เป็นการรีวิวกรุบกรุบ ไปเล่นเลย ไปเล่นเลยนะคะ กดเลย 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 เล่นเยอะนะคะ วันนี้เราเป็นซอใหญ่นะซอ นะคะ เล่นตาละ400เลยนะคะ เป็นเบ็ดละ400 บาท ซึ่ง คนมีเงินไง เป็นไง คือมันต้องแบบกรุบกรุบนะคะ เล่นแบบกรุบกรุบนะ กรุบที่แปลว่าสุดบวก เหมือนเดิมนะจ๊ะ สุดบวก สุดบวกเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะเล่นแบบชิลๆนะคะ สุดบวกไปเลยนะคะ เห็นหน้าซูชิในนี้แล้วทุกคนชอบกินหน้าอะไรคะ คะชอบกินหน้าอะไร เมื่อวันก่อนนะคะ แอบไปกินหน้านี้ซูชิโร่แบบ ซูชิโร่แบบ คิมบับอะไรเงี้ยค่ะ อร่อยมาก แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันก็อร่อยดีนะ ยังไม่เคยกินแบบ ต้นตำรับนะคะ ก็เป็นเหมือนแบบไทยมาปรับอีกทีให้รสชาติเป็นไทย แต่ว่าก็อยากกินแบบ ต้นตำรับนะ ต้นตำรับของญี่ปุ่นนะคะ ก็คือมันมีหลายประเทศเนาะ แบบเกาหลีเขาก็มีของเขาเนาะ เขาชอบกินสาหร่ายเหมือนกัน ญี่ปุ่นเขาก็เป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันก็เป็นการ <coughs> เผยแพร่วัฒนธรรมไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อาหารรสชาติมันก็จะแบบ ตามประเทศนะคะ คนญี่ปุ่นเขาเลยอยู่ยาวเพราะว่าอะไร อาหารเขาจืดนะคะ แต่ก็มีรสชาติ คือมันแล้วแต่ที่เรากินเราปรุงนะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะแบบว่า จะจืดๆหน่อย รักษาสุขภาพหน่อยนะคะ เนื่องจากของเรานะคะ มีอากาศที่มัน แบบว่า หลากหลายอ่ะ มันก็เลยเหมือนเราสามารถที่จะปลูก พืชพันธุ์ ปลูก เลี้ยงนู่นนี่นี่อะไรได้แบบเยอะนะคะ เลยได้ปรุงอาหารเยอะไง พอปรุงอาหารเยอะรสชาติก็เยอะไง รสชาติแบบเหนือกลางใต้ตกคือไม่เหมือนกันไง มันก็เลยเป็นความหลากหลายนะคะ หลายรสชาติก็จะเป็นไทยแท้แน่นอนนะคะ เมืองไทยเลยนะคะ เป็นไทยที่แบบว่า ไทยนะคะ เพราะว่ารสชาติค่อนข้างที่จะแบบว่าจัดจ้าน รสชาติจัดจ้านไปเลยนะจ๊ะ แล้วทุกคนมีเมนูสุดโปรดของตัวเองไหมคะว่าตัวเองเนี่ยชอบทานอะไรนะคะมาเม้นมาพูดคุยกันได้นะหรือว่าจังหวัดไหนเนี่ยเขามี เขาเรียกว่าอาหารประจำจังหวัดที่แบบแซ่บนะคะแนะนำกันมาได้นะเผื่อเราจะไปลองตำมั่งตำคืออะไรนะคะหมุนฟรีนะจ๊ะเราได้หมุนฟรีนะคะวันนี้นางกวักก็กวักจริงหรือเปล่านะ จะกวักให้ขนาดไหนว่าไปนะ กวักมาอีกกวักเยอะๆนะคะวันนี้เราอาจจะเป็นซอกลับไปตอนมาก็เป็นซอตอนกลับก็ขอให้เป็นซอนะคะวันนี้ขอเยอะๆเลยนะคะ กับซอไปซอนะคะอ้าวได้อีกนะให้มันสวยขนาดนี้เลยนะจ๊ะสวยแบบสวยสวยสวยเลยนะคะสวยแบบสวยสวยแบบดีนะคะสวยแบบสวยเลยนะคะทุกคน สวยแบบดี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 สวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะอย่าหยุดไปเรื่อยๆเลยนะคะอย่าหยุดไปเลยเราแบบว่าเน้นแบบจุกๆเน้นแบบแน่นๆนะคะเพื่อกลับไปจะเป็นซอตอนมาก็เป็นซอนะคะซอหมดเลยนะคะก็ว้าวจุกๆไปเลยเงินรางวัลรวมของเรานะคะในรอบนี้ที่หมุนฟรีจะได้เท่าไหร่ 13,080นะคะรับรางวัลเลยและเราหมุนต่ออีกสักแป๊บนะคะสักแป๊บเราก็จะลากันไปอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้แล้วเราก็พอนะคะเล่นแบบ ได้แล้วพอนะคะ ไม่ต่อยาวนะจ๊ะเราไม่ต่อยาวนะคะเราเล่นแบบว่า พอใจ พอเท่านี้แล้วก็พออะไรอย่างนี้นะคะเราจะแบบ ไม่ต่อยาวนะจ๊ะ <coughs> โอ้ยไอเฉยนะคะขอโทษทีค่ะ พูดติดต่อกันมากเกินนะคะ ได้นะเล็กๆกรุบๆนะคะเล็บกรุบๆก่อนไปนะกรุบๆนะคะกรุบๆนะคะ ให้มันได้หน่อยไหมเนี่ยก่อนไปเนี่ยอีกสักนิดนึงนะคะหลังจากที่เราหมุนฟรีไปเราขออีกสักนิดนึงเพื่อที่จะแบบว่า ให้เราได้ กรุบๆนะคะเป็นซอใหญ่ซอเบอร์หนึ่งซอแบบว่าซอเลยนะคะใช่ไหมคะซอเลย ดูซิว่าจะยังไงนะคะ ดูซิว่าจะยังไงเอ่ย มายังนะคะ มาหรือยังมาหรือยังเอ่ยมาหรือยังนะ <coughs> อ่ะประมาณนี้แล้วกันค่ะใครชอบพวกเราก็กดไลค์กดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะทุกคน